ดนนะฮะตอนนี้ รอมันนัดก่อนจะเจอกันแน่
พี่ดูในทวิตดิเลิกเรียนแล้วมันไปแดกข้าวในสะพานปลา
โอ้ย
เฮ้ย
มาดิพวกกูมาอย่าพึ่ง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 
เฮ้ย
พวกผมมาเที่ยวกันพวกผมไม่อยากมีเรื่อง
ใช่ครับใช่
ก็ผมจะเอาอ่ะ
แล้วถ้ามึงจะเอามึงก็มาดิ
ก็มาดิ
เอาไปเลย
FC แมกดรีมฟ้าหน่อยเร็ว
กราบสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับแม็กดรีมฟ้านะครับวันนี้เราก็จะพา พวกน้องๆเพื่อนๆไปถล่มบูนะครับผม ช่วงนี้เขากำลังมานะฮะ แล้วก็ที่สำคัญประธานบูนะฮะ คือ
กอดอกผ้าอะไรวะ
โดนนะฮะตอนนี้ รอมันนัดก่อนจะเจอกันแน่ พวกเราสู้ไม่สู้
สู้
ตอนนี้อยู่ในโฮมรูมอยู่ฮะคุณครูอาจารย์ยังไม่ปล่อยนะฮะ อยากกลับบ้านยัง
อยากครับ
ยังอะไรวะ
ยังไม่ได้นอน
อ๋อแล้วไป
ไปแล้ว
โหล
เนี่ยเสียงโคตรซิ่ง
เหม็นวะ
เอ้ยไม่ใช่ไม้ผมไม่ใช่ไม้ผม
เหม็นปาก
โคตร boxing เลยแต่ใส่เกงบ็อกเซอร์
พี่ดูในทวิตดิ มันเลิกเรียนแล้วมันไปแดกข้าวในสะพานปลา
ไหนไหน โอ้ยไปพวกเรา
เอามาเลยนะพี่ เอาแม่งไปเฮีย
เอาแม่งดิ
อยากโดน
แวะไปกินร้านเดียวกับมันหน่อยดิ ร้านป้าแดงอ่ะ
ไปเยี่ยมซะหน่อยดีกว่า
อยากโดนว่ะ
อยากรู้ว่าร้านแกจะอร่อยเหมือนเดิมมั้ยวะตรงเนี้ย แต่วันนี้น่าจะเด็ดน่าจะพิเศษว่ะนะ
พิเศษตรงที่มีบูด้วยดิ
ข้าวมันไก่สักจานป่ะครับ
เอ้ยโอ้ฝั่งนู้นแม่งเยอะ เอาว่ะ เฮ้ยเก็บประธานก่อนนะเว้ย
ครับพี่
จะไปรสชาติ
ไปครับ
วันนี้พิเศษว่ะพี่
โคตรพิเศษเลยอยากโดน
เจอหมา
มาดิพวกกูมาอย่าพึ่ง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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คุยก่อน
เขาว่า
ไม่คือพวกผมมาเที่ยวกันพวกผมไม่อยากมีเรื่อง
ใช่ครับใช่
ก็ผมจะเอาอ่ะ
แล้วถ้ามึงจะเอามึงก็มาดิ
ก็มาดิ
เอาไปเลย
ไม่ติด ย่า
ไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งเลยเอามาดิเอามาดิ
เอาประธานแม่งเลย
มาดิ มาดิมาดิ มาดิ
แตกแตกวะ
ระวังจะดิ้นกูเตะมึงกลิ้งหรือไม่ก็คลานเจอพวกกูระวังจะซวยพวกมึงไม่ตายก็คงพิการนอนติดเตียงอยู่ในโรงพยาบาลเสียง38แม่งดังปงปาง ว่าไงไอ้สอง
กูตาย
80ให้2ถ้ามึงมีของกูให้4
สวยสัตว์
เดี๋ยวพี่ ข้างหน้าคุ้นๆว่ะพี่
เฮ้ยมันแย่งข้าวต้มเราอะ
เฮ้ย
เอาแย่เหรอ
มันแย่งข้าวต้ม
กูเหี้ยนี่
เฮ้ยมันแย่งข้าวต้มกูเหรอวะ แย่งข้าวมันไก่ แย่ง
เราลงบ้านก่อนเราลงบ้านก่อนพวกเราใจเย็นเราลงบ้านก่อนเว้ย
น้องกูแล้วปีสัตว์
ไอ้เหี้ยแย่งข้าวต้มกูเท่มากเหรอ
กระจอก
ไอ้เหี้ยโลโก้เหมือนว่าวเลยเหี้ย
แม่เหี้ยโดน
มิดอืดมิดอืด
เป็นพวกมึงไงควาย
มิดอืดเว้ยมิดอืด
คนเยอะจัด
โควิดโควิด
กระหนกหลงมาจากไหนอะวัยรุ่น
เฮ้ยแตกต่างว่ะตีแม่งดิ
นอนด้วยได้เปล่า
เสียงหักนะ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
โอ้โหเรียบร้อย
เหม็นอะไรไว้เต้าเปรี้ยว
เฮิร์ตมึงนอนดิเฮิร์ตเฮิร์ตนอนดิ
ตกเตียง
เอานะนอนทับใครมาครับชอบเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยกูลื่นตก
นายเลี้ยงตังค์ผมหน่อยดิผมไม่มีตังค์แล้วว่ะ
ไอ้เตียงนั้นไอ้เตียงนั้นคนตกสลบเลยนะ
เลี้ยงตังเป็นไงวะเลี้ยงตัง
ขอตังค์สัก500ดินะไม่มีตังค์แล้ว
บอกประธานป๊อปเลยครับ
น้าผมขอตังค์10 ล้านได้ไหมครับ
แล้วทำไมเตียงอันนั้นทำไมมันเอียงครับเตียงอันนั้นอ่ะประธานมีสัก50เป้า ใครดูบุหรี่ปะ ขิวครับขิว
เฮ้ยอย่ามาดูดอะไรนี้บุหรี่อ่ะนี่มันเขตปลอดบุหรี่เฮ้ยเตียงหัก
ไหมเข้าใจไหม
เฮ้ยมันวิสาประมากรรมอะไรตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยมันชุมนุมไว้อะไรใครวะ
มีนิดเดียวตะกี้ไป survey มาแล้ว เชื่อกูดิมันมีนิดเดียว
โอ้
โอ้โห จะเอายังอะจะเอายังอะจะเปิดให้
ย้าย สู้กับโดนเลย
เดี๋ยวมันต้องเดี๋ยวมันเอาตีหัวเราเลย
ประธานแม่งได้ข่าวว่าเก่งพี่อะ
เดี๋ยวเดินไปเดินไปอย่าวิ่งนะ เดินไปเท่
ว่าพี่ว่า
นี่เดินแพร
มึงอะ
ๆเดินแบบเท่
ปล่อยให้น้ำนำหน้าปล่อยให้น้ำนำหน้าให้น้ำนำหน้า
ครับมีลูกตาเบสเดินตามหลังครับ
ให้น้ำหน้าให้น้าย่างให้น้าทำหน้าให้น้าทำหน้า
ไงน้านำอยู่ เขาเรียกว่าเดินตามหลัง
อย่านำครับอย่าเดิน
รอก่อนเหมือนเพื่อนเรายังไม่ครบ
กูเดินมันนั่งมาเยอะ
นี่ขนาดไม่ครบปะเนี่ย
เพราะมันใส่ย่อป่ะเนี่ย
แม่งเยอะกว่าเราอีก
ถ้าพวกเราชนะพวกเราก็สุดด่ากันนั่นแหละ
เอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่า
คนน้อยไปด้วยไง
ว่าจะกินกันเองนี่แหละประเด็นไอ้เหี้ยกูดูทรงละ
คนน้อย100 เปอร์ จำไว้
เยเด้อ
ไอ้แค่ยืนหน้าโดนแน่เลย
ระวังเนินนะ
มันจะย่อทำไมวะ
เล่นเนื้ออย่าเล่นพวกเรา
เอาคนนั้นเป็นลิขิตดวงเหรอครับ
ใครเป็นประธาน
ลิขิตดวงแล้วย่อนั่น
คุยกับกูดิ เฮ้ยใครเป็นประธานอินวะ
กูเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยรออยู่ด้านหลังเฮ้ย
มึงเหรอวะ
เออกูเองอะทำไมอะ
ทำเป็นคนเดียวเลย
มีอะไรหรือเปล่า
กูอ่ะบอกว่ากูไม่อยากมีเรื่องไงมึงมาตีเด็กพวกกูทำไมเนี่ยรอบที่แล้วอ่ะ
ใช่พูดถูก
แต่มึงวิ่งมาเปิดน่ะ
กูก็แค่ไปกินเหล้ากินยาก็กูเมาเนาะก็มึงมาหาเรื่องกูเนาะ
กูไม่ได้มาหาเรื่องกูจะไปกินร้านปลาแดงกับมึง
ไอ้เหี้ยก็ถิ่นนั้นพวกกูกินอยู่อ่ะแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรหรือเปล่า
อ้าวไอ้สัตว์
เป็นเหี้ยอะไร
ทำไมอ่ะ
แล้วมึงเป็นเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
แม่งไอ้เหี้ย
โดนบุกเจ็บเลย
มันเปิดกูอีกแล้ว ไอ้โดนมันเปิดกูอีกแล้ว
เอ้าประธาน
เออกูไม่อยากเห็นลูกน้องกูตาย ตานี้ยังไงพวกกูก็ชนะอยู่แล้ว เออเก็บมันเก็บมัน เก็บมันให้หมด ไปเดี๋ยวกูพาไปเลี้ยงป้าแดงถ้ามึงชนะนะพวกมึง เออเยี่ยม
เท่าไหร่อ่ะ
หวานเจี๊ยบอ่ะ
ไม่เท่าไหร่
เท่าไหร่วะพวกมึงอ่ะไม่เท่าไหร่หรอไอ้เหี้ยประธานอย่าแอบบ้าง
เย็ดเย็ดเย็ดตัวบัฟไปเย็ด
ไม่นานก็จะลง
หลุม
ครับ
ลง
อย่านี่ให้มากอย่าเครียด
เหี้ยอะไรต่อยแม่งเลยไอ้เหี้ยไอ้บูกลับโรงพยาบาลก่อนบูกลับโรงพยาบาลก่อนบู
ไปกลับถอย
เด็กน้ำเกลือโรงพยาบาลได้เว้ย
กลิ่นมึงอะโคตรแรงเลยเหี้ยกลิ่นสีขาวเหม็น
กลิ่นมึงหรือเปล่าเล็บขบอะ
กูแทงตัวแรกเลยนะเนี่ย
ไอ้สัตว์นี่
มึงยาวกว่ากูข้างเตียงก็ได้นะ
อุ้ยนอนด้วยไม่ได้ครับคนป่วย
แทงแม่งเลย
เยเดอคุณน่ากลัว
เหม็นอะไรวะเต้าเปรี้ยว
เฮ้ยเอาเต้าเปรี้ยวเดี๋ยวกูทีมนี่
โควิดโควิดโควิด
มาเต้นใกล้ๆตีนกูนี่มา
ยังเหม็นน่ะ
มึงเจอกูใหม่ก็ได้นะไอ้สัตว์พวกมึงเนี่ย
เดี๋ยวเจอกันเลยที่ airdrop
เฮ้ยมันจะมี airdrop ป่ะวะ
เออ
ใช่ครับลูกพี่
งั้นมึงก็เจอกับกูที่งานนั่นเลยแล้วกันนะ
โอเค
กูก็รอมึงอยู่อ่ะ
มึงรอกูอ่ะ
ได้ไม่มากไอ้เหี้ย
คนอย่างพวกมึงได้แค่งานวัดไอ้เหี้ย
เอาไอ้สัตว์
ไปพวกเราไป
มาแล้ว7ไอ้เหี้ยมันนี่700,000เลยเฮ้ยถุยเหี้ย
ปาพวกเราไป
ไป
ตบมันที่
เจอกัน
เหมือนกันดีกว่าวะไปปล่อยแม่ง
ยกมือยกมือ
ไปคุยเขาดีๆไปคุยเขาดีๆไปบอกก่อน
ครับ
ห้ามไอ้นี่นะ ห้ามตายนะมึงไงสัตว์
ครับน้อง
ห้ามตายนะมึงอ่ะ
มึงเห็นส้นตีนกูไหมพวกมึงจะแดกหรือมึงจะเลีย
เอ้ยถอดช็อปไงถอดช็อปทำไมถอดช็อปก็โดนดิถอดช็อปทำไม ถอดช็อปทำไม
วันพวกกูมาเฟียยุค90ในสา
แล้วก็ไล่ไปอาบูนะ เฮียกูเหนื่อย วิ่ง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 
ไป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 เว้ย
เอาไม่ตายเอาไม่ให้ตายเอาไม่ให้ตาย แทง เฮ้ยเดี๋ยวมันมาจะทีละตัวเดี๋ยวจัดเลย เฮ้ยมาคุยก่อนคุยก่อนฮัลโหลโหลโหล โหลมานี่ มาคุยกันก่อนเฮ้ยฟังไม่ดิเอ้า
อ้าวไม่คุยเหรอ
เบส ให้เริ่มตอนไหน อ๋อเหี้ยเอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยใจเย็นดิใจเย็นดิใจเย็นดิ เอาดิ เฮ้ย วิ่งแล้วกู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 ไม่ได้เหนื่อยกูไม่ได้เหนื่อยกูไม่ได้เหนื่อยวิ่งแล้วโอ้ สไลด์ลูกสไลด์ลูดสไลด์ลูดสไลด์ดิสไลด์ดิสไลด์ดิ
ไอ้เหี้ยนะกูไอ้สัตว์
เอาดิช่วยกูด้วย เอื้อ
ใจเย็นใจเย็น
เออกูจะตาย เอาแม่งเลยเอาแม่งเลย สวย
เป็นใครอะนะจันคิวอะนะ
จันชิวอะชินมาชินมา
ชิวครับชิว
หมดยังหมดยังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งไม่หมดลงแม่งตรงนี้แหละเรารอเลย
ไม่ใช่ลื่นหกล้มอันนี้ก็ไม่เอานะ
เอ้าเป็นไรเอ้ยใจเย็นๆ
เอาโอ้โหเสียฟอร์มเลย
เอาแม่ง รอเลยล่ะ
เสียฟอร์มเราไม่แคร์เสียแกเราไม่ยอม
เย้
เจอน้ากูอีกเจอน้ากู
ฮ่าฮ่าฮ่า
หนีมันหนีมันหนี
แทงแทงให้ตายฮ่าฮ่า เฮ้ยประธานอยู่ไหนวะประธานกูมาเก็บ airdrop ดิ ประธาน ตรงไหนตรงไหนครับ
ตรงนี้
นี่ตรงนี้ตรงนี้
นี่ครับ
เดี๋ยวให้ประธานเก็บเดี๋ยวให้ประธานเก็บเดี๋ยวให้ประธานเก็บ วันนี้ฉลองเว้ย
อินเว้ย
กันนกเว้ยอ๋อไม่ใช่
ไม่ผิดละมึงผิดละมึงละไส้ศึกละ
อินเว้ย
โอเคนะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมใครอยากมาเล่นก็มาเล่นได้ครับ Discord อยู่ ช่อง ล่างนะครับผม แต่แปะไว้ให้นะครับผมไว้เจอกันครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้แม็กดิมฟ้าด้วยครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม
ไอ้
ไป
ไอ้เฮิร์ตไอ้จังไร
เฮ้ย มันชนเราทำไมวะ เฮ้ยปล่อยดิลงดิลงดิลงดิ
อะไรนะ
โรงเรียนอะไรวะมึงโรงเรียนอะไรวะลงดิ
โอ้ยจริงครับพี่จริงครับพี่ผมอยากมีเรื่องครับ
ลงมา
ผมเป็นมิตรครับ
ผมเป็นมิตรครับผมอยากมีเรื่องครับพี่
มิตรครับ มิตร
โอ้หาเรื่องเข้าตัวเขาแล้ว
สี่ทางก็ต้องลงแล้วแหละ
เฮ้ยโดนล้อมแล้วก็ลงครับผมตามกฎครับลง
ตู้ก็มีได้ตายก็ตาย
ก็ใส่เสื้อดิเฮ้ย
ปล่อย
ไอโอมมึงเรียกนักสู้วะโอม ไอโอมเฮ้ยพี่ผมขอตั้งหลักก่อนได้ปะ
ทีละตัวได้เปล่าทีละตัวได้ไหม
พี่ ขอตั้งหลักได้ปะขอตั้งหลักก่อนได้ปะ
เออเนี่ยมึงมามึงสองคนนะลุมกูเนี่ยมาดิ
ได้ครับได้ครับ
ทีละตัวได้ไหม
ทางกูขอให้ข้อเสนอแล้ว
โอมอ่ะพี่ขอตั้งหลักก่อนขอตั้งหลักก่อน
ทีละตัวนะ
เออ
ตัวนะ
กูก่อนเองกูเอาเอง โอ้ยเหี้ย
มึงก็มาดิ มึงก็มาดิ
โอ้
กูโดดอะนะ
โทษทีเว้ยเพื่อนช่วยอะไรไม่ได้ โทษทีเว้ย
ถ้ามึงยังห้าวไม่พอไม่ต้องมาชนรถกูไอ้สัส
หัวใจผมสลายฮะมูหัวใจผมแตกสลายเป็นล้านๆชิ้นเลยและแต่ละชิ้นก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆและในที่สุดใจที่แตกออกเป็นเสี่ยงๆก็ถูกบดละเอียดจนเป็นครูผมหมดเลยตอนนี้หัวใจผมได้กลายเป็นก้อนฝุ่นไปแล้วนะคะ